ก
น้ำเมือกออกแล้วคุณป้าจัดการยังไงทีนี้
ใช่ ก็ปล่อยให้มันเบ่ง
อ่า
จ้าปล่อยให้มันเบ่ง
ครับผม
จ้าเบ่งเวลาขามันออกเราก็แค่ดูให้มันออกเองก็เท่านั้นเองแหละ
อ๋อ
จ้า
ขาหน้าขาหลังใช่ไหม
ขาหน้าขาหน้าจ้ะ
ถ้าขาหลังเคยเจอไหมครับ
ไม่ไม่เคยเจอ
ส่วนมากก็จะเป็นขาหน้า
จ้ะ
ถ้าเป็นขาหน้านี่จัดการไงบ้างครับทีนี้
ก็เวลามันเบ่งเบ่งมันก็มันไม่ค่อยมีแรงก็เราก็ไปดึงขาหน้ามันออกใช่ดึงเฉพาะช่วงหัวมันอ่ะ
อืม ครับผม
ใช่
บางคนเขาบอกว่าดึงแดงๆนี่มดลูกทะลักได้นะ
โอ้ยไม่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 ได้ดึงแรง <laughs> ดึงเบาๆ
ดึงเบา
ใช่ไม่ได้ดึงแรงดึงเบาๆจ้ะ
ๆ ครับผม ปีหมื่นห้าหมื่นหกมันก็พอเป็นไปได้นะ
จ้า
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากเนาะ
จ้ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่
ตัวแดงนะหนึ่งปี
จ้า
แต่ว่าตัวข้างหน้าสองปี
จ้าสองปี
สองปีนี้ตีไว้เท่าไหร่
ก็ได้มันก็อยากได้ประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้าประมาณนี้จ้า
สองหมื่นห้า ป้าคิดว่าถ้าไปทำเนื้อนี่ได้ถึงสองหมื่นห้าไหม
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
จ้าไม่รู้
ครับผม ตัวหลังหนึ่งปีคุณป้าตีไว้หมื่นห้า
จ้า จ้า
ตัวข้างหน้าสองปีตีไว้สองหมื่นห้าเนาะ
จ้า
อ๋อ นี่คือราคาที่พอรับได้
จ้า
ถ้าต่อรองล่ะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของวัวนี่
ถ้าถ้าถ้าเข้าต่อรองก็ประมาณสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
จ้าประมาณ
ตัวหลังนะครับ
ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหมื่นสี่
จ้า
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีครับ
คุณป้าชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นนะ
อันชื่อแม่เอ็ม
แม่เอ็มนะ
จ้า
อ๋อ อันนี้คือวัวของคุณป้าเลยเหรอครับ
จ้านู่นนู่นนู่นตัวดำๆนู่น
อ๋อ คุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
จ้า ซาเล่
ชาโลเล่
จ้าน่ะซาเล่แล้ว
ครับผม แล้วก็มีวัวพื้นบ้านเนาะ
จ้า
แถวนี้หาวัวชาโลเล่ยากมากเลยนะ ส่วนมากแถวนี้เขาจะเลี้ยงวัวบราหมันหรือไม่ก็เป็นวัวกระโดนเนาะ
จ้า
ทำไมคุณป้าถึงได้เลี้ยงชาโลเล่ครับ
พ่อมันเป็นพ่อมันไม่รู้ก็ <laughs> เอาพ่อมันมา
ครับผม
จ้าพ่อของนู่นทางนู่น
อ๋อผสม
จ้าพี่น้องกันจ้าผสมกัน
ครับผม เลี้ยงง่ายไหมครับป้านี่
เลี้ยงง่าย
ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ให้กินแต่หญ้านี่แหละไม่ให้กินอะไรหัวอาหารก็ไม่ได้ให้กินหรอกกินแต่หญ้า
อืมกินแต่หญ้ากินแต่ฟางนะ
จ้า
ครับผม เมื่อกี้แอบเห็นคุณป้าเล่นกับลูกวัว มีความสุขไหม
<laughs> ก็ จ้ามีความสุขจ้า
ความสุขยังไงบ้างครับคุณป้า
ก็ได้เล่นกับลูกวัว
อ่า
จ้าได้ตักน้ำได้ได้ทำอะไรให้มันก็
อ๋อ
จ้า
อันนี้คือความสุขเลย
จ้า
ที่เราได้จากการเลี้ยงวัวนะ
จ้า
ครับผม อันนี้วัวของเราด้วยใช่ไหมครับนี่
จ้านี่ตัวนี้ก็ใช่
อืม ได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังครับช่วงนี้
ย่างย่างช่วงนี้ย่าง
เพราะอะไรถึงยังไม่ได้ขายครับ
มันถูก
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 ถูกมากไหม
ใช่มันถูกตัวหนึ่งนี่ไม่ถึงหมื่นเลยนี่
อ๋อ ล่าสุดนี่ได้ขายบ้างแล้วหรือยัง
ย่างย่าง
เป็นปีแล้วหรือยังที่ยังไม่ได้ขาย
โอ้เป็นปีแล้วนี่มันยังไม่โตนี่เลี้ยงไว้อยู่นี่ยังมัน อย่างก็ว่าจะขายอยู่แหละแต่มันถูกก็เลยไม่ไม่ขาย
ครับผม แต่ว่าตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะ
จ้า
หน่วยก้านดีมากเลยนะตัวนี้นะ
จ้า
คุณป้ามีวัวพ่อพันธุ์เป็นของตัวเองแล้วหรือยัง
ยังยังยัง
ผมว่าควรที่จะเก็บตัวนี้ไว้ผสมนะ อย่าขายนะป้านะอ่ามันทำพ่อพันธุ์ได้นะ
<laughs> แต่มันดื้อตัวนี้มันดื้อจ้ะมันดื้อ
มันดื้อเหรอ ครับผม
นู่นตัวพี่มันไม่ดื้อหรอกนะมันกินไปกับแม่มันนะไม่ดื้อหรอกนี่ไงตัวซาลี่นี่
อ๋อ ตัวไหนคุณป้า อ๋อ ชาเล่ตัวนี้เหรอ
จ้ะ
สายพันธุ์ในเลี้ยงง่ายที่สุดครับคุณป้า วัวชาเล่ วัวสีดำๆ วัวพื้นบ้านของเรา
มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ
เหมือนเหมือนกัน
จ้ะมันเหมือนกันมันก็ ไปเรื่อย
ครับผม เริ่มต้นนี่ได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงเหมือนเขาไหม
ๆไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ซื้อ
เป็นวัวที่เรามีอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ครับผม เคยคิดอยากจะเลี้ยงตัวใหญ่ๆบ้างไหม
โอ้ไม่ <laughs> เอาตัวเท่าเท่านี้แหละ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณป้า
เอาตัวใหญ่มันก็ ถูกเหมือนกันตัวใหญ่ถ้าเราซื้อแพงเรามาขายถูกมันก็เหมือนกัน
ครับผม แต่อันนี้เราไม่ได้ซื้อแพงเนาะ
จ้ะ
แต่เราก็ขายพอตามน้ำตามเนื้อเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม ผสมพันธุ์ก็ผสมพันธุ์ธรรมชาติ
จ้ะธรรมชาติ
ครับ ฤดูฝนที่ผ่านมานี่ดูแลจัดการยังไงบ้างครับคุณป้า
ก็ หญ้าก็ปลูกเอง
อ๋อ ปลูกหญ้ากี่ไร่ครับ
หญ้าปลูกหญ้าเอง ประมาณไร่หนึ่ง
วัวกี่ตัวนะครับคุณป้า
วัวห้าตัว
หญ้าไร่หนึ่ง
จ้ะ
เหลือกินเหลือใช้เลยนะ
ก็ได้ขายมั่ง
อ๋อ โอ้ ผมชอบนะที่บอกว่าได้ขายนะ
<laughs> จ้าได้ขายมั่ง
แสดงว่าเลี้ยงวัวปลูกหญ้าให้วัวกินแล้วถ้าเหลือก็ได้ขาย
จ้าได้
กระสอบละเท่าไหร่ครับแถวนี้
หกสิบบาท
โอ้ ราคาดีเลย
จ้า ก็เขาซื้อประจำ
มีลูกค้าประจำด้วย
จ้า
แล้วเคยคิดอยากจะปลูกหญ้าขายบ้างไหมครับ
เขาซื้อ <laughs> เหนื่อย
มันเนื้อเนื้อ
เหนื่อยมันเหนื่อย ทั้งของเราทั้งขายให้เขามันเหนื่อย
อ๋อ
จ้ามันเหนื่อย
เราต้องเกี่ยวให้เขาด้วยเหรอครับ
จ้าต้องเกี่ยวให้เขาด้วย
เกี่ยวใส่กระสอบนะ
จ้า
กระสอบละหกสิบบาท ตอนนี้คุณป้าปล่อยออกมาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ตั้งแต่หกโมงตั้ง หกโมงแหละ
หกโมงเช้า
จ้าหกโมงเช้า มันก็ไปกับเขา จ้า
อ๋อ มัดเฉพาะตัว
เฮ้ มัดไว้มัดไว้แม่มัน
ไม่งั้นไปก็ไกลเลยใช่ไหม
จ้า
ครับผม
ยังไม่ถึงเวลากลับบ้าน
ต้องเอากลับคอกกี่โมงครับป้าเนี่ย
ลงไป บ่ายสองก็กลับแล้ว
โอ้ทำไมเร็วจริงเลยครับ
<laughs> ก็มันออกมาตั้งแต่เช้านี่ก็ว่าจะให้กลับมันกลับแล้วล่ะนี่
อ๋อ
ให้มัน
ต้องกินอิ่มก่อนไหม มันอิ่มไหมแบบนี้เนี่ยผมว่า
มันก็อิ่มแหละได้กินน้ำด้วยได้อะไรด้วยมันก็อิ่มแหละถ้าไม่อิ่มไปถึงบ้านก็ไปเอาฟางให้มันกิน
อ๋อ มีเสริมอีกนะ
จ้ามีเสริมอีก
ครับผม แต่ว่าชาเล่ก็ดูดีเหมือนกันนะผมว่านะ
จ้า
เคยคิดอยากจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์บ้างไหม มีความคิดไหม
ก็อยากจะเก็บไว้แหละแต่ว่า เวลามัน จะเพาะพันธุ์แม่มัน <laughs> มันเหนื่อย
ทำไมครับ
<laughs> มันเหนื่อย มันดื้อ จ้ามันดื้อก็เลย
อ๋อ
อยากจะขายมันไว้ตัวหนึ่งอยากเอาไว้ตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่ต้องไว้สองตัวเนาะ
จ้ามันดื้อ
ครับ เห็นป้าผูกตัวแม่ไว้
จ้าไม่ให้มันไปไง ก็ให้มันกินก่อน
ถ้าเกิดว่าเราไม่ผูกนี่ มันเดิน
โอ้มันไปแล้วนู่นมันไปกับเขาแล้วนู่น <laughs> จ้า
<laughs> เดินอย่างเดียว อ๋อ
นั่นนั่นไงน่ะมันไปเดินอย่างนั้นแหละถ้า
ครับ
ถ้าเราผูกมันก็อยู่กินไปเรื่อย
อืม แสดงว่าเลี้ยงวัวแบบนี้เนาะ ต้องผูกไว้บ้างเนาะ
จ้า จ้าต้องผูกไว้ ถ้าไม่ผูกก็นั่นไง เหมือนนั้น <laughs> เหมือนยายน่ะ
เห็นชัดเจนเลยเนาะ
จ้าเหมือนยายก็เดินตามจนเหนื่อย <laughs> ครับ
เดินตามจนเหนื่อยแล้ว <laughs> ของเราของเรามีโอกาสได้นั่ง
จ้าของเราไม่มีโอกาสได้นั่งจ้า
ถูกต้องไหม ครับผม แต่ของคุณยายนี่ทั้งวิ่งเนาะ
จ้า
ทั้งหอบ
จ้า
อืม เคยคิดมาก่อนไหมว่าจะต้องมาเลี้ยงวัวครับ เมื่อตอนสาวๆนี่
ไม่ไม่เคยหรอก ไม่เคย
ครับผม
แต่พอดีแม่ก็ให้มาแม่แฟนก็ให้มาก็เลย
ได้ติดมือตั้งแต่นั้นมาอ๋อแสดงว่าเริ่มต้นก็คือเป็นของที่ได้ได้มอบมาเนาะ
จ้าได้ติดมือ จ้า
ไม่ได้ซื้อเนาะ
จ้า จ้าไม่ได้ซื้อ
ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเลี้ยงนี่ คิดว่าคุ้มไหม
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มหรอก
ทำไมถึงว่าไม่คุ้มครับคุณป้า
เห็นไหมที่เขาเอาวัวมาแจกนะมันมันไม่คุ้มหรอก
เพราะว่า
เพราะว่ามันมันก็ราคามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> จ้า
อ๋อ ราคา
จ้าราคาถูกเกินไป
ถูกเกินไปเนาะ ครับผม
จ้าอยากให้มันขึ้นกว่านี้อีก
อ่ะประมาณสักเท่าไหร่ วัวหนึ่งปีเนี่ย อยากได้สักราคาเท่าไหร่
ว่าหนึ่งปีก็อยากได้ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกประมาณนี้จ้า
หมื่นห้าหมื่นหกใช่ไหม อันนี้กี่ปีแล้วตัวนี้
ถ้า อันนี้สองปีแล้ว
สองปี
จ้าอันนั้นนี่นี่ตัวตัวตัวน้องมันนั่นปีหนึ่ง
อ๋อ ถ้าตัวแดงนะป้าเนาะ
จ้า
ถ้าหนึ่งปีหมื่นห้าหมื่นหกมันก็พอเป็นไปได้นะ
จ้า
มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากเนาะ
จ้ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่
ตัวแดงนะ
จ้า
หนึ่งปี แต่ว่าตัวข้างหน้าสองปี
จ้าสองปี
สองปีนี้ตีไว้เท่าไหร่
ถ้าได้มันก็อยากได้ประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้าประมาณนี้จ้า
สองหมื่นห้า ป้าคิดว่าถ้าเอาไปทำเนื้อนี่ได้ถึงสองหมื่นห้าไหม
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
จ้าไม่รู้
ครับผม ตัวหลังหนึ่งปีคุณป้าตีไว้หมื่นห้า
จ้า จ้า
ตัวข้างหน้าสองปีตีไว้สองหมื่นห้าเนาะ
จ้า
อ๋อ นี่คือราคาที่พอรับได้
จ้า
ถ้าต่อรองล่ะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของวัวเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเข้าต่อรองก็ประมาณสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
จ้าประมาณ
ตัวหลังนะครับ
ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นหมื่นสี่
จ้า
อ๋อ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยซื้ออะไรให้กินไหม
ไม่ ไม่เคยก็ซื้อแต่ฟาง ซื้อพวกฟางซื้อพวกอันนี้แหละซื้อหญ้าซื้ออะไรให้มันกินด้วย ถ้าของเราไม่พอก็ซื้อหญ้าให้มัน
มีโอกาสที่ซื้อด้วย
จะได้มีโอกาสได้ซื้อ
หนึ่งไร่ไม่พอนะ
ไม่พอ
อ๋อ ต้องมีโอกาสได้ซื้อให้กินด้วย
จ้าได้ซื้อ
ครับผม ผมว่าโชคดีนะ
ใช่ใช่ หยุดหยุด
<laughs> อันนี้ไม่ได้มัดไว้เหรอครับป้า
ไม่ไม่ไม่อันนี้จะเอาออกแล้วจะพามันเข้าบ้าน
อ๋อ
จ้าจะถึงเวลาแล้วเอาออก
ครับผม บางคนเขามัดไว้แล้วเชือกมันพันกันตาย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่บางที่บางที่เขาผมเห็นนะ
จ้ะ
เชือกมันหากันแล้วมันพันกันพันไป
โอ้อันนั้นเขามัดไว้ติดกันหรือเปล่า
ใช่ครับคุณป้า ของคุณป้าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคย
แสดงว่าเลี้ยงก็
เราก็ออกมาดูประจำเวลาตักน้ำให้มันกินก็ออกมาดูประจำ
อ๋อ ครับผม ไอ้ครูตรงนั้นเหรอ
จ้าก็แปลงถึงนั้นแหละตากไว้ตากไว้เวลาให้กินเสร็จก็เอาไปผูกไว้ก็มาตากไว้
อ๋อ ครับผม คุณป้าครับเวลาวัวจะคลอดลูกนี่ สังเกตอาการยังไงบ้างครับ
ก็มันนอน
นอน
จ้ามานอนลงแล้วก็ลุกขึ้น
อ่า
อ่าใช่นอนลงลุกขึ้น
แล้วยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็มันมีน้ำอะไร <laughs> จ้าจ้าน้ำเมือกมันออก
น้ำเมือกนะ อ่า น้ำเมือกออกแล้วคุณป้าจัดการยังไงทีนี้
ใช่ ก็ปล่อยให้มัน เบ่ง
อ่า
จ้าปล่อยให้มันเบ่ง
ครับผม
จ้า เบ่ง เวลาขามันออกเราก็แค่ดูให้มันออกเองก็เท่านั้นเองแหละ
อ๋อ
จ้า
ขาหน้าขาหลังใช่ไหม
ขาหน้าขาหน้าจ้ะ
ถ้าขาหลังเคยเจอไหมครับ
ไม่ไม่เคยเจอ
ส่วนมากก็จะเป็นขาหน้า
จ้ะ
ถ้าเป็นขาหน้านี่จัดการไงบ้างครับทีนี้
ก็เวลามัน เบ่ง เบ่งมันก็มันไม่ค่อยมีแรงก็เราก็ไปดึงขาหน้ามันออกใช่ดึงเฉพาะช่วงหัวมันอ่ะ
อืม ครับผม
ใช่
บางคนเขาบอกว่าดึงแรงๆนี่มดลูกทะลักได้นะ
โอ้ยไม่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 ได้ดึงแรง <laughs> ดึงเบาๆ
ดึงเบา
ใช่ไม่ได้ดึงแรงดึงเบาๆจ้ะ
ๆ ครับผม